Hello guys, it took my my installation.
ทุกคนรู้ไหมนี่คือใคร
My new is disappear.
<laughs> My new is disappear รู้ไหมมันคือ
<laughs> New
มันคือ
my
มันคือ
left it disappear.
<laughs> มันคือคนเว้ย มันคือคนที่นั่งไม่สามารถนั่งเก้าอี้ได้
<laughs> Hello guys, it took my my.
เพราะเล็บมัน disappear
<laughs>
ทุกคนรู้ไหมว่า ผมมีสิ่งที่เรียกมาที่มันมากกว่า Discord ก็คือ D E c o r d ไม่ มันคืออันนี้เว้ย บ๊ายบาย
บุยบุย
ไม่ได้หมายถึงเอง ตอนนี้ My Left it disappear มันหายไปแล้ว
ให้บ่ายเขาด้วย โอ้โหเราอัปเกรดตัวเอง
ตอนนี้นะฮะ เออมันอันที่จริงมันไม่ได้ชื่อว่า My Left it disappear หรอก มันชื่อว่า New มันคือคนที่มาบ้านผมครั้งแรก มันคือเพื่อนผมนั่นแหละ มันมาครั้งแรก มันมาล้าง มันมาล้างตีนแล้วก็กลับบ้าน
ที่หรือเปล่าอ่ะ
ทำไมวะ เพื่ออะไรวะ แล้วก็ วันนี้ผมจะมาบอกว่า ผมมีสิ่งที่มากกว่า Discord ก็คือ เอ่อ Discord มี Dis มี Discord แล้วก็ต้องมี Discord Discord นี่คอร์ด Discord นู่นคอร์ด เป็นไง มุกหาปะ ไม่หาหรอก ก็นะคะผมก็ไม่มีอะไรมาก โอเคแบบ อืม ก็แค่แบบมี Discord นะคะก็ไม่หาพักเนี่ย นิวก็หายไปแล้ว
ไม่ใช่
แล้วไดโนเสาร์ที่ไหนนะ
สองสามสองไดโนเสาร์
มีไดโนเสาร์ด้วย
หนูเอาไม่ได้เอาไว้
อยู่ที่ไหนที่ไหน
กลับมาแล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้ My Left is Disappear กลับมาแล้ว ซึ่ง
ไอ้ลูกกัน
ซึ่งผมต้องให้มันนั่งอยู่แล้ว
<laughs>
นั่นแหละ
โอ้ย
คลิปนี้ก็จะมาเปิดตัวเพื่อนฮะที่กวนตีนที่สุดในโลก
วันหนึ่ง จริงๆคือคนเดียว
เฮ้ย ตัวของเราซื้อมาตั้งสามสิบบาท
สามพันสตังค์
สามมาสตังค์เลย ก็ ทำอะไรกันวะ
Let's go.
เฮ้ย <laughs> มันกินไม่ได้ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่อันนี้ มันไม่ใช่ช็อกโกแลตแท่งเออนั่นแหละกินได้ ฟันแตกพอดี ไม่นะป้าสะอาดสะอาด
บอกสะอาดมีฝาอยู่ข้างล่าง
<laughs> ก็นะวันนี้ก็เปิดดูเพื่อน แล้วก็ทำอะไรไม่รู้
ใครมาวะ
<laughs> ก็นะคะมาทำอะไรดีวะ อันนี้ ทุกคนอาจจะเห็นบนโต๊ะผมมานานแล้ว ผมชอบเอามา ดมแบบนี้ ไอ้จริงนะผ้านี้เป็นกลิ่นกัญชานะหอมมากๆ <laughs> เดี๋ยวคนอื่นนะดมแล้วเหม็นนะฮะ อันนี้จริงมันไม่ใช่กัญชาหรอก <laughs>
ข้าว ตีโฟ
เอาไปดม
แม่อย่าลืมซื้อ หายาให้ด้วย เอาสิบชิ้น
แล้ว
เอา ชิ้น
หน้ามันกวนตีนมาก โอ้โหมันกวนตีนมาสามรอบ ไม่สี่รอบแล้ว เปิดตัวเพื่อนสักประมาณ ห้า
ห้าวัน
ห้าสิบนาทีแล้วกัน
ห้าวัน
ห้าปีแล้วกัน
ห้าล้านชั่วโมง
จริงๆมันไม่ต้องตัดต่อแล้วมั้ง
โอ้ยที่ปาก
กินดิ แบบไม่อร่อยเลย ดูหน้า นิวช่องยังเป็นยังไงบ้าง
บ่อยล้าง
อ้วน บ่อยนะ ล้าง ไม่เหมือนช่องเราที่อัพคลิปทุกวันแต่ก็ไม่ได้อัพทุกวันเพราะว่าขี้เกียจ อัพอัพคลิปอัพคลิปอัพ
ง่ายก็คือดอง
อัพคลิป ปีละครั้งแล้วกัน
ป้าบอ
<laughs> สาเหตุนะคะที่เพื่อนผมไม่ลงคลิปก็เพราะว่า ขี้เกียจ
ทำทำไมก็ไม่รู้
เออได้ปิดเทอมหรือยังอะ
รัก
ยัง
แล้ว
เราก็ปิดแล้วเหมือนกันปิดเมื่อ
เออแต่ว่าเดือนนี้เราน่าจะได้ไปต่างจังหวัดแล้วไม่น่าจะกลับมาอีกเลย
ปิดเมื่อสองสามวันก่อนทำไมถึงไม่กลับมา
ไม่อยากไปอยู่นู่น
ฮะ อยากไปอยู่นู่น อยากจะอยากไปอยู่นู่นจะอยากไปอยู่นี่อยากไปอยู่ขอนแก่นอยากไปอยู่นิวซีแลนด์อยากไปอยู่รัสเซีย อยากไปอยู่ภูเก็ต อยากไปอยู่นู่นอยู่นี่
สาโย สาปลี
อยากไปอยู่อเมริกาใต้อยากไปอยู่
เออ
แอฟริกาเหนือ อยากไปดูอยากไปอยู่เกาหลีใต้
มันแน่ อยู่
อยากไปอยู่เกาหลีเหนือ เฮ้ยอย่าเดี๋ยวความมันเปื้อน ดูความ มันมีสีเขียวติดมาด้วยอะเมื่อกี้อะ
เจ็บเว้ย
เปิดก็ไปดูกินจบ ช่องนี้หายไปไหนเนี่ย เราจำได้ว่าเราเคยติดตามมันอยู่นะเนี่ย มันชื่อว่าอะไรเนี่ย
ไม่รู้สิ
ช่อง I don't know I don't know dude I don't know กูไปติดตามใครเยอะแยะเนี่ย ก็นะฮะโอ้โหแบตแบตเหลือ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์
เก้าล้านเปอร์เซ็นต์ หนึ่งล้านสองแสนเปอร์เซ็นต์
เนี่ย เนี่ย ผมเสียบกรรไกรเข้าไปใน โทรศัพท์ผมในช่วงที่มันมีรู
แล้วก็ลำโพงแตก และจากนั้นลำโพงก็ระเบิด
ผมเสียบสายชาร์จเข้าไปในรูโทรศัพท์ของผมฮะแล้วก็ ถอด แล้วก็ มันเหมือนทำแบบ
แล้วก็บึ้ม
มันเหมือนแบบเนี้ย <laughs> โอเค นิ้วชี้เอามารวมกัน
อร่อย
เฮ้ยสองอย่างเอามารวมกันได้กลับอร่อยฮะ ส่วนอันนี้คือ ขนมปังตาลุงตู่ ซึ่งเขาก็ไปแล้ว บ๊ายบาย โอ๊ยเอาไปทิ้งอีก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อันแน่เจอของดีซะแล้ว
แกของเราเอามา
เจอของดีซะแล้ว
ให้เราให้ไป ไปแบ่งกินกัน
ได้แน่
เอาอันนี้ออกไปเอาอันนี้ไปเลย
ก่อน
มาเร็ว
แล้วไม่ช่วยดูเลยเหรอ
เดี๋ยวคลิปนี้ยาว นี่นะฮะ เพื่อนผมก็กำลังน่าจะกำลังไปแล้วนะฮะ มันจะไปหรือยังนะเรามาลุ้นกัน โอ้มันไปแล้วฮะนี่คือ เอ็ม วี พี คืออยู่ประมาณสามปี ไม่อันนี้ไม่กินแล้ว นี่กลับมาอีกแล้ว กลับมาทำไมหลายรอบเลยนิว เฮ้ยมึงมาหาใคร แล้วจะมากินโบราณาใช่ไหม ไม่กินหรอก ตอนนี้นะคะเพื่อนผมมันจะออก ออกเข้าออกเข้านักหนาอะไรนักหนานะตอนนี้ เราก็เจอสิ่งนี้นะมันคือ พี ซี เขาไม่ได้จ่าย
บัวดีดี้ มันคือบัวดีนี่
ใช่อะ มันคือ พี ซี โบลินี่ สิคาร์ด แล้วก็
เดี๋ยวเขาดูก่อน
เฮ้ยแป๊บนึง ขออ่านก่อน ชาติรถกล่อมกลม เฮ้ย
โอ้ย
มาเรามาแกะกินกันเลยฮะ คลิปนี้ไม่ได้สนับสนุนโดย พี ซี นะฮะ
แต่ สนับสนุนโดยขนมปังตาลุงตู่
เพิ่งจะโดนแบนไหมเนี่ย พูดไปนิดเดียวคงไม่โดนหรอกมั้ง มันไก่โอ้พอดีด้วยมีกันไก่ โคตรพอดีอ่ะ เฮ้ยเอาขนมปังตาลุงออกไป
ได้เวลา
อย่าอย่ากินอย่ากินอย่ากิน
ได้เวลา เซนไดโฟม
มัน
ไม่ใช่มัน
เจอเลน
แรนเจอร์สกอต
ไม่ เอ้ยอย่ายิง ยิงเข้าตาเราตาย
ไป
เนี่ยไอ้เพื่อนคนนี้มัน
ถ้าเกิดกลับด้านเลย อ๋อรู้แล้วเป็นไง
เว้ย แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอตัด พัดพัด ตอนนี้นะฮะก็ เราจะมาแบ่งกินกับไอ้คนนี้อะนะไอ้ เล็บอิทิสเพีย มั้ง เราจะมาแบ่งกินนะฮะ อย่า คนละครึ่ง ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี กินผัก โอ้ยเป๊ปซี่ เป๊ปซี่ มันซ่ารสชาติซ่าซ่า ซ่าถึงตูด อืม แล้วเราจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะก็นะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเลยนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับโอ้ผมขอตัวไปกินโบโลน่ากับเล็บอิทิสเพียก่อนนะฮะบ๊ายบาย